สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ กลับมาพบกับช่องแป้ง ที วี Channel กันอีกตามเคยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนแป้งจะมาสอนทุกคนทำยืนซ้อนจักรยานน่ารักน่ารักในเกม Sakura School Simulator นะคะทุกคน ในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นตามหน้าปกตามชื่อคลิปเลยนะ ก็คือจะเป็นตัวละครที่ เออจะใช้ตัวละครสองตัวและสิ่งของอย่างหนึ่งก็คือตัวผู้ชายหนึ่งคนตัวผู้หญิงหนึ่งคนนะคะ แล้วก็สิ่งของคือจักรยานเนาะ ตัวละครเนี่ยจะใช้เป็นผู้ชายสองคน ผู้หญิงสองคนอะไรก็ได้นะทุกคน หรือจะใช้เป็นชายหญิงแฟนกันเพื่อนกันพี่น้องก็แล้วแต่นะคะ แต่ในคลิปนี้เนี่ยแป้งจะยกตัวอย่างเป็นผู้ชายเป็นคนขับผู้หญิงเป็นคนซ้อนนะคะ ทุกคนจะได้ดูแบบเป็นโมเมนต์แฟนกันขับจักรยานหลังเลิกเรียนน่ารักมากๆเลยนะคะทุกคน ก็คือไม่ใช่การทำเป็นบั๊กหรืออะไรนะ เราสามารถซ้อนได้จริงขับได้จริงนะคะทุกคน ขั้นตอนแรกให้ตัวผู้ชายเนี่ยซ้อนจักรยานก่อนเนาะ ตัวจักรยานนี่คือมันไม่มีที่ซ้อนนะ เพราะว่าทางเกมเนี่ยมันเป็นของประเทศญี่ปุ่นเนาะ แล้วประเทศญี่ปุ่นก็คือกฎหมายเนี่ยจะไม่ให้ซ้อนจักรยานสองคนนะคะทุกคน ก็คือไม่ให้ซ้อนจักรยานเลยนะ พอผู้ชายขึ้นจักรยานแล้วเนี่ยก็ให้เรากดคุยกับผู้หญิงให้ได้นะ เดี๋ยวหามุมก่อน พอกดคุยแล้วขั้นตอนนี้ทุกคนต้องใช้ความไวนะคะ ก็คือให้เรากดกดอุ้มแล้วก็กดกอดอย่างต่อเนื่องนะคะ ให้เรากดอุ้มปุ๊บแล้วก็กดกอดปั๊บเลยนะคะทุกคน อ่ะ พอเราอุ้มแล้วมันขึ้นหน้าต่างแบบนี้เนี่ยให้เรากดได้อีกเนี่ยแสดงว่าได้แล้วเนาะ ของแป้งเนี่ยทำแค่รอบเดียวก็ได้แล้วนะ เพราะว่าแป้งเนี่ยทำจนชินมือแล้วนะคะทุกคน ต่อมากด Chara Edit ช่องสีม่วงเลย ต่อมากดแล้วก็มาที่ Pose Mode ด้านล่าง แล้วก็มาที่ท่า Talk Daily นะคะทุกคน เลื่อนไปท่าที่หนึ่งเนาะ เลื่อนไปทางขวามือแค่รอบเดียวนะ ก็จะเป็นท่านี้ แกว่งไปแกว่งมาเยาะเยาะเย้ยนะคะ น่ารักมากๆเลย แล้วก็เลื่อนลงมาล่างสุดกด Z บวกหนึ่งครั้งนะ เพราะว่าตัวจะได้ตรงๆนะคะ ต่อมาเราก็ทำการเลื่อนไปข้างหลังให้มันทะลุตัวผู้ชายนะคะทุกคน แล้วเราก็ปรับไปเรื่อยๆเลยนะคะ เดี๋ยวนะ แล้วก็เลื่อนลงหาองศาที่แบบทุกคนคิดว่าปรับแล้วมันจะดูดีนะคะทุกคน จริงๆใครจะใช้ท่าอื่นก็ได้นะ แต่ของแป้งเนี่ยจะเลือกเป็นท่า Talk Daily หนึ่งนะคะทุกคน เพราะว่าท่านี้มันแบบมันดูกวนมันดูน่ารักดีนะคะทุกคนแบบมันดูกุ้งกิ้งน่ารักดีนะคะ ใครที่อยากจะปรับสีหน้าแบบให้ดูยิ้มแย้มดูแจ่มใสขึ้นก็ได้เนาะ อ่ะเดี๋ยวแป้งปรับให้ตัวผู้หญิงยิ้มแล้วกัน เห็นไหมเราก็สามารถกดจักรยานได้แล้วก็คือไม่ได้ก๊องแกงนะ สามารถขับได้จริงขับได้ทุกที่เลยนะคะทุกคน โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้แป้งก็จะมาสอนทุกคนทำยืนซ้อนจักรยานน่ารักแบบนี้นะคะทุกคน ในคลิปนี้แป้งขอคนละหนึ่งไลค์แล้วกดติดตามให้แป้งด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย